ขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อสมัครขอรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี หนึ่ง ศึกษาและทำความเข้าใจหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับรองของปีที่ผ่านมา เพื่อเตรียมข้อมูลในการตอบข้อคำถามตามเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนด สอง แต่งตั้งคณะทำงานของการขอรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกของสำนักงาน สาม ประสานขอข้อมูลผลการดำเนินงานการขอรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี และศึกษาข้อมูลรวมถึงศึกษาดูงานจากหน่วยงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี เพื่อนำมาถอดบทเรียน ซึ่งทางสำนักงานได้ข้อมูลและศึกษาดูงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สี่ จัดเตรียมข้อมูลตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งประกอบด้วยเกณฑ์ด้านคุณภาพ เกณฑ์ผลลัพธ์ ขั้นตอนการดำเนินการสมัครขอรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี รอบคัดกรองเอกสาร จัดทำแผนการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา โดยเริ่มตั้งแต่แต่งตั้งคณะทำงานไปจนถึงการติดตามผลประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ ปรับปรุงสถานที่อาคารสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้รับบริการตามหลักเกณฑ์การรับรอง จัดทำและรวบรวมข้อมูลเงื่อนไขการรับรองเพื่อใช้สมัครขอรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี รอบแรก และสมัครขอรับรองมาตรฐานผ่านระบบออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอช ซี ดอท โอ พี เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งสำนักงานต้องตอบคำถามตามหลักเกณฑ์ พร้อมอัปโหลดเอกสารเชิงประจักษ์ที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์เพื่อประกอบการพิจารณาตรวจคัดกรองเอกสารเบื้องต้น ขั้นตอนการดำเนินการสมัครขอรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี รอบการตรวจ Site Visit กพล.จะตรวจคัดกรองเอกสารตามหลักเกณฑ์เบื้องต้นในรอบแรก แล้วจะแจ้งผลให้หน่วยงานทราบผลการคัดกรอง และจากนั้นจะแจ้งรายชื่อคณะอนุกรรมการตรวจประเมินคณะที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งแจ้งรายละเอียดการตรวจประเมินแบบ Site Visit และให้นำส่งข้อมูลดังนี้ หนึ่ง คลิปวิดีโอ Presentation ความยาวไม่เกิน ห้า นาที พร้อมอัปโหลดลง YouTube พร้อมเสียงบรรยาย ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ แนะนำหน่วยงาน เกณฑ์กายภาพ เกณฑ์คุณภาพ เกณฑ์ด้านผลลัพธ์ ความโดดเด่นของหน่วยงาน การให้บริการที่นอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงาน สอง ข้อมูลลูกค้าโดยละเอียด ได้แก่ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ของลูกค้าที่มารับบริการเป็นประจำในช่วง หกถึงสิบสอง เดือน จำนวน สิบ คน เพื่อส่งให้คณะอนุกรรมการ ขั้นตอนและบรรยากาศในวันที่ได้รับการตรวจ Site Visit ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะอนุกรรมการจึงได้กำหนดการประเมินในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อชมสถานที่การให้บริการประชาชน รวมทั้งระยะเวลาการตรวจประเมิน ประมาณ ยี่สิบ นาที โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็นดังนี้ หนึ่ง ตรวจพร้อมกันทั้งคณะ โดยผู้ช่วยเลขานุการจะเป็นผู้จัดลำดับหน่วยงาน รับตรวจและประสานอำนวยการตรวจแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ใช้โปรแกรม Zoom Cloud Meeting ในการตรวจประเมิน ซึ่งจะแจ้งหมายเลขเข้าห้องประชุม Meeting ไอ ดี และรหัสเข้าห้องประชุมก่อนวันตรวจประเมิน สอง ประเด็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไม่เกิน ยี่สิบ นาที แนะนำองค์คณะอนุกรรมการ หน่วยงานแนะนำตัวไม่เกิน สอง นาที คณะอนุกรรมการซักถามประเด็นข้อสงสัย เช่น เกณฑ์ขั้นสูง แนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน แนวทางการพัฒนาการให้บริการ นวัตกรรม ความโดดเด่น และกพลซักถามเกณฑ์ผลลัพธ์ หน่วยงานไลฟ์สดนำชมสถานที่ตามประเด็นคณะอนุกรรมการ และนำส่งเอกสารประกอบข้อคำถามเพิ่มเติม จุดเด่นของหน่วยงานและปัจจัยแห่งความสำเร็จภายใต้แนวคิดสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย โดยขยายจุดให้บริการและการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน ไลน์ มาเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ ดังนี้ สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา มีช่องทางในการติดต่อและช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Official ของสำนักงาน ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยนายจ้างสถานประกอบกิจการ สามารถยื่นเอกสารผ่านทางเมนู ไลน์ เชื่อมโยงไปยังระบบ e-service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือส่งเอกสารเพิ่มเติมมาทางช่องแชท ซึ่งทำให้นายจ้าง สถานประกอบกิจการได้รับความสะดวกรวดเร็วและตรวจสอบการนำส่งข้อมูลได้ สามารถเชื่อมโยงไปยังสื่อโซเชียลมีเดียของสำนักงาน และสำนักงานยังมีจุดให้บริการณบริเวณชั้นหนึ่ง สำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้มีปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งทางหน่วยงานบูรณาการในการทำงานกับทุกภาคส่วน ปัจจัยความสำเร็จของหน่วยงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา สามารถเผยแพร่องค์ความรู้ ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ไลน์ YouTube TikTok Twitter Instagram ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงสำนักงานได้โดยง่าย ปัญหาอุปสรรคการดำเนินงาน หนึ่ง เนื่องจากสำนักงานสวัสดิการตั้งอยู่ในบริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดพะเยา การปรับปรุงสถานที่อาคาร สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้มารับบริการ ไม่สามารถดำเนินการได้เอง เช่น ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำคนพิการ การติดป้ายบอกทิศทางต่างๆ สถานที่จอดรถ สอง ขาดงบประมาณในการจัดทำนวัตกรรม หรือขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ด้านเทคโนโลยี ที่จะนำมาพัฒนาระบบสารสนเทศของหน่วยงาน การปรับปรุงสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการ แก่ผู้รับบริการในสำนักงาน เช่น เก้าอี้ เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น เป็นต้น